เลิก 10 นิสัยนี้ซะนะครับ ถ้าท่านอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าท่านต้องการที่จะร่ำรวย นี่คือ 10 นิสัยที่ทำให้ท่านยังเป็นคนจนอยู่นะครับ ถ้าท่านอยากรวย เลิกทำพฤติกรรมต่อไปนี้ แล้วสร้างนิสัยใหม่ซะนะครับ 10 นิสัยคนจนคนทั่วๆไปเป็นอย่างไร คลิปนี้ Invest Tomorrow ครับนำนิสัยแย่ๆมาแบ่งปันมาแชร์กับท่านครับ แล้วท่านลองดูนิสัยแย่ๆเหล่านี้ครับ ว่าท่านยังมีติดตัวอยู่หรือเปล่า ถ้าท่านมีได้โปรดนะครับ ปรับเปลี่ยนนิสัยนี้ซะ แล้วเราเนี่ยจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เราจะได้มีฐานะที่มั่นคงขึ้น เราจะได้มีรายได้ที่มากขึ้นครับ และเราจะได้ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนี้คือ 10 นิสัยที่เรายังทำอยู่และจะทำให้เรากลายเป็นคนจนนะครับ นิสัยข้อที่1ครับ ถ้าท่านยังมองว่าท่านมองเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยเป็นเรื่องของโชคลาภ ท่านกำลังอยู่ในโหมดของคิดแบบคนจนครับ ต้องมีดวง ต้องมีโชคจึงจะรวย ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของความสามารถเป็นหลักครับ หากรวยต้องเสี่ยงโชคโดยหวยโดยการพนันขันต่อแล้วก็ อยากได้เงินไม่ต้องออกแรงกะจะถูกหวยแล้วก็รวยไปเลยนะครับ นั่นแหละครับ ไม่เคยถูกเจ๊งกันทุกงวดเลยทีเดียวนะครับเพื่อนครับ เรื่องเงินทองไม่ใช่เรื่องของโชคลาภนะครับ เป็นเรื่องของความสามารถในการที่จะหาเงินและหารายได้ เพราะฉะนั้นครับ ท่านต้องเพิ่มความสามารถไม่ใช่ไปพึ่ง เรื่องของโชคลาภนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่1นะ เงินทองไม่ใช่เรื่องของโชคลาภนะครับ เรื่องที่2ครับ นิสัยนี้ฮะ ยิ่งทำยิ่งจนอย่างแน่นอนครับ อู้ฟู่ ฟุ่มเฟือยนะครับ ซื้อความสบายแบบปลอมๆ สนุกแบบชั่วคราว เหล้า เบียร์ เสื้อผ้า ของใช้อวดความรวยกันในบนโลกออนไลน์นะครับ อนาคตไปใช้เป็นหนี้บัตรเครดิต ดอกเบี้ยสูงมากนะครับ ไม่รู้จะบริหารจัดการเงินให้เป็นระบบนะครับ วางแผนการใช้จ่ายไม่เป็น นิสัยแย่แบบนี้ครับ มีแต่จนวันจนคืนอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องอวดร่ำอวดรวยนะครับ เขาว่ากันว่าครับ คนรวยเนี่ยใช้ชีวิตสมถะ นะครับ แต่คนอยากจะรวยหรือคนที่ไม่มีเนี่ยกลับโชว์ความร่ำรวยโดยการที่จะไปหยิบยืมเงินตรงนู้นตรงนี้มาใช้นะครับ ทำให้ตัวเองเนี่ยดูร่ำรวย ใจเย็นๆนะครับ ยิ่งทำแบบนี้ท่านยิ่งจนลงอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่3ครับ แห่กันไปทำจนแย่นะ คือเห็นอะไรที่ทำกันเนี่ยนะครับ เพื่อนทำอะไรได้ตังค์ไปด้วยนะครับ ก็แห่ไปทำกันนะครับ เพื่อนชวนไปทำโน่นนี่นั่น ก็แห่ไปทำกันนะครับ เห็นเขาปลูกอะไรกันเยอะ ก็ไปปลูกกัน เห็นเขาขายแรงเยอะ ก็ไปทำกัน พืชผักเกษตรหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นยางพารา ทุเรียนนะครับ ก็แห่กันปลูกจนราคาแทบไม่ดีนะครับยังมีอีกหลายอย่างที่แห่กันไปหวังจะรวยนะครับสุดท้ายครับก็ชวนกันไปจนนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าแห่กันไปเห็นคนโน้นทำดีคนนี้ทำดี คือถ้าทุกอย่างมันดีมันจะกลายเป็นว่ามีลักษณะของ over supply คือมันของมันจะเยอะเกินตลาดมันก็ไม่ต้องการราคามันก็ตกคราวนี้ก็ลำบากสิครับเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในมุมของเราที่เหมาะสมนะครับไม่มากจนเกินไปไม่ต้องแห่ไปจนทำกันจนย่ำแย่อย่างนั้นไม่เอานะครับนิสัยข้อที่4นะครับถ้าท่านยังเป็นแบบนี้อยู่จนแน่นอนครับโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมมีแต่สิ่งเลวร้ายครับ มองโลกแต่ในแง่ร้ายครับแง่ลบโทษทุกสิ่งอย่างที่ลายล้อมตัวเองโน่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่เหมาะนั่นก็ไม่จำเป็นแย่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 อะไรมันก็แย่ไปหมดนะครับ ไม่ยุติธรรมกับตัวเองเลยครับ ก็ต้องบอกว่าโลกมันไม่รู้หรอกนะครับว่าความยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมมันหน้าตาเป็นแบบไหนครับมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่ว่าเรามองโลกในยังไงนะครับหากเรามองโลกนี้ในแง่ดีมันก็ดีมองเป็นประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์ครับแต่ถ้าเรามองมาในโลกที่เป็นมุมแย่ๆมันก็แย่แย่สุดท้ายมันแย่อยู่ที่ใครครับมันก็จะแย่กลับมาอยู่ที่เรานั่นเองครับเพราะฉะนั้น หัด มามองบวกครับเลิกคิดลบมองทุกอย่างในมุมแย่ๆและชีวิตคุณก็จะแย่ไปตามสิ่งที่คุณคิดอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณก็ต้องมองบวกมากยิ่งขึ้นนะครับนิสัยข้อที่5นะครับเป็นคนที่ตระหนี่ไม่แบ่งปันขี้เหนียวนั่นเองนะครับคำว่าน้ำใจสะกดไม่ค่อยเป็นครับไม่เข้าใจคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับเพราะมองโลกว่าจะขออย่างเดียวนะครับจึงจะได้นะครับพอได้แล้วก็ใช้ไม่เป็นนะครับมีแล้วก็ไม่แบ่งปันพอหมดก็ไปขอใหม่นะครับแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะมีนะครับก็ทางเองไม่เป็นทำเองไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอเขาตลอดไปนะครับไม่มีเงินทองมากมายเชื่อผมนะครับว่า ไม่มี เงินให้เราเนี่ยแบ่งปันนะครับ ถ้าเราไม่มีเงินเราก็แบ่งปันแรงงานถ้าไม่มีแรงงานเราก็แบ่งปันปัญญาเราแบ่งปันอะไรได้นะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งครับความดีคุณค่าที่เราแบ่งปันเนี่ยมันจะย้อนกลับมาหาเราเพราะอย่าเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวนะครับและก็อย่าเป็นคนที่ประเภทแบมือขอให้รู้จักหยิบยื่นให้คนอื่นเขาบ้างนะอย่างน้อยๆหยิบยื่นน้ำใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราพอช่วยเขาได้อย่าเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวจนเกินไปนะครับนี่นิสัยคนจนนะครับข้อที่6ครับ นิสัยแบบนี้ครับเห็นงานเป็นลม ทำแค่พอไปทีทำแค่พอผ่านๆครับประเภทหนักไม่เอาเบาไม่สู้อู้เป็นอย่างเดียวครับนิสัยคนนี้ห่างความร่ำรวยอย่างแน่นอนครับคือพวกขี้เกียจครับเรียกได้ว่าชอบนอนตื่นสายชอบอายทำกินชอบหมิ่นเงินน้อยนอนรอคอยวาสนามาเต็มเลยนะครับอย่างนี้ จนอย่างไรก็ยิ่งจนไปอย่างนั้นแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเพราะเห็นงานต้องเข้าหานะครับ เห็นงานต้องเข้าหานะครับเห็นหัวหน้าต้องเข้าไปพูดเข้าไปคุยเห็นลูกค้าไหนก็ต้องวิ่งเข้าไปหานะครับมันถึงจะได้งานได้เงินนะครับได้ลูกค้านะครับ เห็นงานเป็นลม ไม่ไหวไม่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นต้องสู้งานนะครับถึงจะมีโอกาสร่ำรวยขึ้นนะครับนิสัยข้อที่7ครับท่านยิ่งทำยิ่งจนแน่นอนนะครับจมแต่กับความจนไม่สนใจที่จะเรียนรู้พัฒนานะครับโง่เขลาเบาปัญญาปัญหามากนะครับไม่รู้นะครับก็มักจะอวดฉลาดนะครับแทนที่จะหาความรู้เพิ่มเติม ก็ไม่มีละนะครับประเภทรู้ทุกอย่างทำอะไรก็ชีวิตจะดีขึ้นนะครับแต่ก็รู้แค่งูงูปลาปลานะครับไม่ได้ศึกษาพัฒนาเพิ่มเติมครับเขาว่าครับความยิ่งใหญ่ของคนเราเนี่ยยิ่งเรามีการพัฒนามากขึ้นเท่าไหร่เรียนรู้มากขึ้นเท่าไหร่เราจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นเราจะเข้าใกล้ความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับลองเปลี่ยนสิครับ นะครับไม่รู้ก็ถามเลยนะครับไม่รู้ก็หาเลยนะครับเดี๋ยวนี้บนโลกออนไลน์เราหาความรู้อะไรต่างๆได้ตั้งเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับอย่าเป็นคนที่น้ำคลำเต็มแก้วนะไม่ใช่น้ำใสด้วยนะน้ำคลำเต็มแก้วสมองไม่มีอะไรเลยนะครับขอให้เป็นแก้วเปล่าๆที่พร้อมจะเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองไปสู่ความร่ำรวยนะครับนิสัยข้อที่8ครับถ้าท่านมีนิสัยต่อไปนี้ยังไงก็จนอยู่นะครับไม่กล้าลงทุนในสิ่งที่จับต้องได้นะครับ อะไรที่ควรเสี่ยงกลับไม่ยอมเสี่ยงครับอย่างที่บอกครับจะติดอยู่กับแต่เรื่องหวย เรื่องฉลากนะครับแต่พอเรื่องของการลงทุนธุรกิจครับมันก็จะมีข้ออ้างเรื่องเงินทุนบ้างละนะครับความรู้บ้างละเรื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมบ้างละนะครับเอาเป็นว่าไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าลงทุนในเรื่องของการสร้างฐานะที่ดีขึ้นครับกลับลงทุนที่เรื่องไม่ควรแล้วทำไมเรากล้าเสี่ยงเรื่องหวยทั้งๆที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรหรือมันไม่ออกอะไรแต่ถ้าเราทำด้วยมือของเราเองเราลุ้นได้ครับทำขนมขายเรารู้ได้ครับว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยเราไปขายได้ครับว่าลูกค้าชิมได้ครับว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยอย่างนี้ ก็คือกล้าลงทุนธุรกิจแต่ถ้าลงทุนในหวยโอ้โห ไม่รู้นะไม่รู้เจ้ามือก็จะไปเป็นไปในทางไหนออกเลขอะไรอันนี้ก็ลำบากนะครับ นิสัยที่9ครับ เรื่องคนอื่นเนี่ยรู้เรื่องแหละ รู้ดีเลยนะครับแต่เรื่องตัวเองไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับถ้าให้คะแนนความรู้ส่วนตัวนะรู้รอบตัวของคนเราเนี่ยเอาเลย200คะแนนเต็มเลยนะครับคือรู้ไปหมดนะครับพอถามเรื่องของตัวเองครับเต็ม100เนี่ยติดลบไปสัก100ก็ว่าได้นะครับประเภทนิสัยชอบเผือกชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเป็นที่1นะครับตั้งวงชงแต่เรื่องของคนอื่นนะครับต้องยกให้เลยนะครับก็เป็นซะอย่างนี้นะครับแล้วเมื่อไหร่มันถึงจะรวยล่ะครับเพราะฉะนั้นอย่าตั้งวงเสวนาพาทีนินทาคนโน้นคนนี้ทีไม่ดีนะนี่คือนิสัยที่ไม่ทำให้เรารวยแต่ถ้าตั้งวงคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้นพัฒนาตัวเองเราดีขึ้นอย่างนี้ฮะมันถึงจะมีโอกาสร่ำรวยแล้วก็มีฐานะที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับนิสัยต่อไปนี้เลิกเถอะนะครับถ้าท่านเลิกได้ท่านรวยขึ้นแน่นอนนะครับคิดแค่พรุ่งนี้จะทำอะไรกินนะครับ เช้าชามเย็นชามเอาแค่นี้พอครับมองแค่ว่าพรุ่งนี้จะทำมาหากินอะไรมองไกลไม่เป็นไม่คิดถึงอนาคตครับเรียกได้ว่า สุขทุกข์กันแบบวันๆนะครับ อย่างนี้เราไม่ทันคนอื่นเขาอย่างแน่นอนครับ เพราะเรามองพรุ่งนี้คนอื่นเขามองไปปีหน้าแล้วนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยให้มีการที่เป็นคนมองการไกลมองเห็นอนาคตบ้างนะครับ วางแผนเผื่ออนาคตบ้างนะครับ และนี่ก็คือ 10 นิสัยนะครับ แต่คงต้องบอกว่านะ ก็ไม่ได้เป็นการดูถูกคนจนนะครับ เพียงแต่มองว่าอันนี้เป็นนิสัยที่จะทำให้เราเนี่ยดู แย่นะครับ ดูตัวเราเองอาจจะลำบากนะครับ ผมไม่ได้มองว่าเปรียบเทียบจะใครจะลำบากมากลำบากน้อยนะครับ แต่ถ้าตัวท่านเองเนี่ยท่านมีนิสัย 10 ข้อนี้ที่ว่ามาท่านก็จะยิ่งลำบาก ถ้าท่านอยากหลุดพ้นจากวัฏจักรเหล่านี้นะครับ ท่านก็เลิกมันซะครับกับไอ้10 นิสัยแย่ๆนะครับ 10 นิสัยที่จะทำให้ฐานะทางการเงินของท่านเนี่ยมันย่ำแย่ลง 10 นิสัยที่จะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยมัน ไม่ไปไหนจมอยู่กับหลักนะครับ แล้วก็มาสร้างนิสัยใหม่ๆนะครับ เรียนรู้ในการที่ลงทุน เรียนรู้ในการที่ทำธุรกิจ เรียนรู้ไปพร้อมกับพวกเราครับ Invest Tomorrow นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้อัปเดตเรียนรู้แนวทางเรื่องของการลงทุน แนวทางเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับ เพื่อสร้างฐานะพวกเราให้ดีขึ้น เพื่อสร้างอนาคตพวกเราให้ดีขึ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ